โอเคครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยกันถึงเรื่องของสารน้ำที่ให้ทางหลอดเลือดดำนะครับ สารน้ำที่ให้ทางหลอดเลือดดำนี่แหละนะครับ โอเคมาดูเนื้อหาวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไป ลงลึกถึงเรื่องของการให้สารน้ำก็มาดูซะก่อนนิดนึงว่าสารน้ำมันคืออะไรนะครับก็ให้ทราบนิยาม แล้วพอรู้นิยามปุ๊บก็ไปดูว่าทำไมต้องให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำไปดูวัตถุประสงค์นะครับ พอทราบ สารน้ำคืออะไรทำไมต้องให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ ก็ดูไปดูต่อว่า แล้วมันมีกี่ชนิดสารน้ำที่ให้ทางหลอดเลือดดำและ ชนิดที่เราเน้นๆในวันนี้นะครับ คืออะไร พอได้เรื่องของชนิดของสารน้ำแล้วปุ๊บ ในการให้สารน้ำ มีสิ่งที่ต้องทำอะไรบ้าง แล้วให้สารน้ำเนี่ย มันปลอดภัยไหม ถ้าไม่ปลอดภัยมันจะเกิดอาการข้างเคียงเกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรได้ นะครับก็จะมีอยู่5หัวข้อหลักๆนะครับ วัตถุประสงค์มันก็ล้อไปกับ เนื้อหานะครับ ถ้าเรื่องของนิยามก็ให้ทราบนิยาม พอ คำว่าทราบในวัตถุประสงค์เนี่ยก็ให้เราทราบไว้ แต่อาจจะไม่ได้นำไปวัดเป็นข้อสอบพูดง่ายๆนะครับ แต่ถ้าอันไหนบอกว่าระบุ หรืออธิบาย พวกนี้ได้ ก็มันก็จะไปอยู่ในข้อสอบเพื่อที่จะวัดเราว่า หลังเรียน แล้วมันจะได้อะไรบ้าง โอเค จะไปที่ นิยามมันก่อนนะครับ การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำมันคืออะไรนะครับ การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำคืออะไรนะครับ การให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำมันก็คือการรักษาโดยการให้สารน้ำเป็นการรักษาโดยให้สารน้ำด้วยการที่แทงเข็มเข้าไปในหลอดเลือดดำเน้นที่หลอดเลือดดำนะครับ เน้นที่หลอดเลือดดำหลอดเลือดดำโดยตรงก็เพื่อให้สารน้ำผ่านทาง สายให้นะครับแล้วก็เข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่องนะครับ คือถ้าเราฉีดยา ไม่ว่าจะเป็นฉีดเข้าหลอดเลือดดำหรือเข้ากล้ามเนื้อเข้าชั้นผิวหนังอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะให้ยาเป็นครั้งคราวแต่ถ้าเมื่อไหร่เราให้ ทางสารน้ำทางหลอดเลือดดำปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะการให้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับค่อยๆให้ไปยาวๆ อันแรกให้ทราบไปแล้ว ทราบเรื่องของลักษณะของสารน้ำไปแล้วนะครับ ต่อมา เราก็จะไปดูว่าทำไมต้องให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำใช่ไหมครับ เราก็จะไปดู วัตถุประสงค์ของการให้ สารน้ำทางหลอดเลือดดำว่ามีอะไรบ้าง อันแรก เพื่อ แก้ไขภาวะไม่สมดุลของสารน้ำและก็เกลือแร่ ในร่างกาย เกลือแร่ในร่างกาย ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่าอิเล็กโทรไลต์นะครับ อิเล็กโทรไลต์ก็เขียนอย่างนี้แหละ อิเล็กโทรไลต์นะครับ มันก็คือเกลือแร่นะครับ เกลือแร่ในร่างกาย คือร่างกายจะมีเกลือแร่อยู่ เพื่อที่จะ รักษาสมดุลคงสภาพไว้ เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำในร่างกาย หรือเกลือแร่ในร่างกาย ผิดปกติไป เช่นมีการสูญเสียไป เราก็จะให้สารน้ำ เพื่อเอามาทดแทนน้ำ หรือเกลือแร่ที่ร่างกายสูญเสียไปอย่างรวดเร็ว ภาวะอะไรบ้าง ที่ เป็นลักษณะการเสียน้ำเสียเกลือแร่นะครับ อันแรก ไดอาเรียนะครับ ไดอาเรียก็คือ ท้องเสียใช่ไหมครับ ไดอาเรียคือท้องเสีย ต่อไป burn แผล burn แผล burn ก็เป็นแผลที่เกิดจากไฟไหม้ก็ได้ใช่ไหมครับ หรือน้ำร้อนลวกก็ได้ พวกนี้จะมีการทำลายชั้นผิวหนังออกใช่ไหมครับ ผิวหนังเปิดออกมา พอเปิดออกมาปุ๊บ คือปกติร่างกายคนเราเนี่ยมีผิวหนังคลุมเอาไว้ เพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำใช่ไหมครับ เราจะระบายน้ำได้ออกทางรูเหงื่อใช่ไหมครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราโดนไฟไหม้หรือน้ำร้อนลวก ไอ้ผิวหนังชั้นนอกมันหลุดออกไปหมด ร่างกายเราก็เสียน้ำ ออกมาได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นภาวะเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข ท้องเสียก็แบบท้องเสียแบบรุนแรงถ่าย 7-8 ครั้ง 9 ครั้ง 10 ครั้ง ถ่ายเหลวๆถ่ายน้ำใช่ไหม อันนี้ก็จะสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่ด้วย ก็ต้องให้ สารน้ำเข้าไปเพื่อแก้ไข ถ้าท้องเสียแบบไม่รุนแรงเราก็ให้ผงน้ำตาลเกลือแร่ที่เป็นชงดื่มได้ใช่ไหมแต่ถ้าเสียเยอะๆก็ต้องให้สารน้ำ หรือ blood loss blood loss ก็คือการสูญเสียเลือดใช่ไหมครับ การเสียเลือด blood loss คือการเสียเลือด อันนี้คือการเสียเลือด เช่นเกิดอุบัติเหตุแขนขาดขาขาดหรือกระดูกหักเปิดออกมาอย่างเงี้ยมีการสูญเสียเลือดเยอะๆก็สามารถให้สารน้ำคือถ้าเราไม่มีเลือดให้กับผู้ป่วยหรือยังหาไม่ได้ ก็สามารถให้สารน้ำมันมีสารน้ำบางอย่างที่สามารถ แก้ไขภาวะเสียเลือดได้มันจะมีองค์ประกอบคล้ายๆเลือดเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปนะครับ อันแรกเพื่อแก้ไขภาวะ ไม่สมดุลของสารน้ำและก็เกลือแร่นะครับ วัตถุประสงค์ที่2เพื่ออะไรนะครับ เพื่อเมื่อกี้แก้ไข ต่อไปเป็นการป้องกันครับยังไม่เกิดหรอก ยังไม่เกิดแต่ว่าให้เพื่อการป้องกันสามารถให้ได้เหมือนกัน กรณีไหนบ้างล่ะ ที่ เอาไปใช้ในการป้องกันเช่น ผู้ป่วยกำลังเตรียมทำหัตถการก็คือพูดง่ายๆคือผ่าตัดนั่นแหละ ผ่าตัดผู้ป่วยก็จะ งดน้ำงดอาหารใช่ไหมครับถ้าเป็นศัพท์ ที่ แพทย์หรือพยาบาลชอบติดไว้หัวเตียงก็คือทำ NPO ใช่ไหมครับ nothing nothing per mouth per os ห้ามให้อะไรทางปากก็คือห้าม รับประทานน้ำห้ามรับประทานอาหารนะครับ พอผู้ป่วยไม่ได้รับประทานน้ำอาหารก็ต้องได้รับ สารอาหารหรือสารน้ำทางอื่นทดแทน สิ่งหนึ่งที่ให้ได้ก็คือการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำโอเคนะครับ หรือผู้สูงอายุ กินไม่ได้เลยกินไม่ได้เลยนะครับ กินไม่ได้อาจจะไม่หิว อาจจะเป็นโรคบางอย่าง พอแก่ตัวมาปุ๊บการอยากกินข้าวอะไรก็ลดลงก็ไม่กินข้าวไม่ได้เลยก็ต้องให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำได้นะครับ หรืออาเจียน เยอะอาเจียนเยอะเลยนะครับ ก็ สามารถให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำได้เหมือนกัน ไป2เหตุการณ์แล้วที่สามารถให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำได้นะครับ อันที่3เพื่อให้ยา มันก็จะมียาบางอย่างที่ สามารถให้โดยทางหลอดเลือดดำเท่านั้น นะครับแล้วต้อง ค่อยๆให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้ฉีดครั้งเดียวจบ ก็จะมียาบางอย่าง ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนเรื่องของอินซูลินไปใช่ไหมครับ อินซูลินก็จะมี อินซูลินบางชนิด ก็คือ regular อินซูลินที่ให้ทางหลอดเลือดดำได้นะครับ แต่ปกติอินซูลินเขาก็จะไม่ให้ต่อเนื่องนานเท่าไหร่หรอกเขาฉีดเป็นครั้งคราวนะครับ แต่ก็จะมียาบางอย่างอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวกยาฆ่าเชื้อนะครับยาฆ่าเชื้อพวก antibiotic นะครับ Antibiotic ยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อนี่แหละนะครับที่ต้องให้โดยทางหลอดเลือดดำเท่านั้นซึ่งเวลาเราไปดู เขาก็จะมักเขียนข้างๆขวดยาว่า intravenous ใช่ไหมครับ เขียนว่า IV ก็ต้องให้ ผ่านทางหลอดเลือดดำสิ่งหนึ่งที่หมอชอบให้ก็คือผสมลงไปในน้ำเกลือหรือสารน้ำนี่แหละนะครับแล้วก็ให้ทางหลอดเลือดดำ ไป3วัตถุประสงค์แล้วนะครับ อันสุดท้าย นะครับ ให้สารน้ำเข้าไปเพื่ออะไรก็เพื่อรักษาภาวะสมดุลความเป็นกรดด่างภายในร่างกาย คือร่างกายของคนเราเนี่ย มันจะมีตัวอิเล็กโทรไลต์หรือระบบ เขาเรียกว่าระบบ buffer ที่คอยควบคุมความเป็นกรดด่างในร่างกายอยู่นะครับเพื่อให้ร่างกายอยู่ในสภาวะสมดุล เมื่อร่างกายเราสูญเสียน้ำหรือสูญเสียเกลือแร่สูญเสียอิเล็กโทรไลต์ไป สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือ ตัวความเป็นกรดด่างภายในร่างกายมันจะเสียสมดุลไป ก็ต้องให้ สารน้ำหรืออิเล็กโทรไลต์พวกนี้เข้าไปปรับเรื่องของความเป็นกรดด่างภายในร่างกายเดี๋ยวมันจะมีสารน้ำ อยู่บางชนิดที่สามารถปรับเรื่องของความเป็นกรดด่างในร่างกายได้นะครับ ร่างกายก็จะมีระบบ รักษาสมดุลกรดด่างเราเรียกว่า acid base balance นะครับในร่างกายอยู่ ก็มีสี่วัตถุประสงค์หลักๆนะครับในการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ ถึงตรงนี้ มีใคร อยากแลกเปลี่ยนหรืออยากซักถามอะไรไหมครับ